สวัสดีครับ พี่แม็กวินเทจนะครับผมนี่ฮะ พามาดูบรรยากาศของ ร้านพี่แม็ก ยามเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เวลาทุ่มเกือบสองทุ่มนะครับผม ตามนาฬิกาท้องถิ่นนะครับผม เทียบราคาเอ้ย เทียบเวลากับเวลาพม่าเนาะนี่ <laughs> เอาเล่นนะครับเราเล่นนี่ครับสินค้าก็มีหลากหลายมากเลยนะครับผม บอกไม่ถูกเลยว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเยอะ โหดาดักไคโมไม่ผ่านแล้วนะ ถุงถึงหายหมดแล้วเนี่ย บอยจ้อสั่งถุงรอได้เลยนะ นี่ครับผมเยอะแยะเลยนะครับอาหารสดนี่นะครับ จริงๆพี่แม็กอยากได้ของเบทาโกมากเลยนะ นี่นะ แต่ว่าเราอยู่ไกลมากอะเบทาโกคงมาไม่ถึงอะ เลยต้องพึ่งตัวเองนะครับผมนี่นะเอามาซีลซะเองซื้อเครื่องซีลนะครับนั่นนะแม็กลงทุนตัวนั้นนะสามพันห้านะครับตัวนั้นนะแพงมากเลย กว่าได้ทุนคืนก็น่าจะอีกนานอะ นี่อันนี้เดี๋ยวต้องซีลนะครับผม เนี่ยของที่ซีลซีลสวยๆหมดเนี่ยเศษกุ้งเศษไก่นี่นะครับผม จริงๆถ้าได้ของเบทาโกนี่เจ๋วเลยนะครับผมพวกหมูพวกไก่เนี่ยนะเพราะว่าเขาซีลมาให้หมดแล้ว นี่ครับวันนี้ก็ไปจัดข้าว นะครับผมนี่นะเห็นไหม อันนี้ถุงห้าโลนะครับผมแต่จริงๆเรามีข้าวหลากหลายเลยนะเนี่ย ข้าวเยอะ ร้านพี่แม็กนี่นะครับผมดู นี่นะครับ กระต่ายม่วงนะกระต่ายม่วงกระต่ายเขียวแก้วมังกรน้ำเต้า นี่นะครับผม แก้วมังกรส้มนี่ครับส้มนี่เห็นไหมนะเอ้าอยู่ข้างล่าง นี่นี่นี่อยู่ข้างล่าง นี่ถ้ามีหลากหลายแล้วก็มี ไอ้นี้นะครับเอ่อ มหาสั่งนะครับผม แต่มหาสั่งนี่สงสัยต้องกินเองรู้สึกว่าลูกค้าน้อยนะครับตัวนี้ น้อยมาก นี่ครับ หลากหลายนะครับผม นั่นครับตอนนี้ลูกค้าก็เบาบางแล้วนะครับผมเอาเจนเอาอะไรดีครับผม เจนเอาหมากไปสักถุงดีวะเนี่ย หืมสนใจป่ะ
ยังไม่ถึงวัยกินหมาก
<laughs> ต้องฝึกไว้เฮ้ยบ้านเรามัน มันเอาไว้กิน มันแก้เกี่ยวกับพวกโรคฟันได้นะฟันผุฟัน อะไรพวกเนี้ยกินหมากเคี้ยวหมากเนี่ยทำให้ฟันแข็งแรงนะ โอเคนะครับนี่เจนะครับเย็นๆก็จะ ก็ตอนนี้ลูกค้าน้อยละแล้วสินค้าที่ วันนี้เข้าใหม่ด้วยนะครับขนมเนาะเนี่ย ขนมปังนี่เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะยกมา นี่เห็นไหมครับ เยอะเยอะเยอะขนมปังนี่เยอะจริงนี่นะครับปกติพี่แม็กไม่ค่อยได้ลงเยอะขนาดนี้นะรอบนี้เอาใจลูกค้ากันสักหน่อยนะ ยังก๊อบแก๊บเนี่ยอ๋อ นี่นะครับผม ของก็หลากหลายนะครับผมจะพยายามเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับ มีโซลาร์เซลล์ เต็นท์ แล้วก็ อุปกรณ์ พวกกีฬานี่เดี๋ยว เราเข้าเมืองก่อนเดี๋ยวจัดให้นะครับผมลูกค้านะพวกเน็ตตะกร้อเน็ต ฟุตบอลบอลเล่นี่เดี๋ยวจัดให้ฮะ นี่นะครับผม มีหมดนะครับผมเนี่ย สินค้าก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่นะ นี่ เห็นไหมครับ หลากหลาย โอ้ ค้างได้ไงเนี่ย โอ้ค้างค้างค้างโทษทีโทษทีครับ นี่นะครับ ยิ่งขนมปี๊บนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม ปี๊บเล็กปี๊บใหญ่ สุบหลาหมดเกลี้ยงเลยน้องรักครับ นี่นะ ก็ จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ เราเพิ่งเริ่มนะครับผม แล้วก็ ยังไงอะ พูดยากกันนะ คือเราเริ่มมาพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่าการขายของนี่ผมว่ามัน เออมันต้องเรียนรู้อีกเยอะครับผมนะ นี่ครับ อย่างแก๊สกระป๋องก็มีนะครับผม แก๊สกระป๋องไฟฉายนี่นะครับ บางคนจะมี แล้วก็ อันนี้เขาเรียกว่าแก้วอะไรนะเจดา เยติป่ะ แก้วอุณหภูมินะครับสำหรับเด็กๆหนูๆเนี่ยนะที่ไปโรงเรียนเนี่ย คือคนที่พ่อแม่รักสุขภาพให้น้องๆนะเอาไปใช้ได้นะครับผมตัวนี้ ดีเดี๋ยวซื้อมาสามลูกสาวใช้ไปละสายซุงสายชาร์จมีหมดนะครับผมนี่นะชาร์จสามหัวนี่นะครับผม ก็สินค้าก็ มีหลายรายการแล้วนะครับผมนี่นะ เขาช้าง ไอศครีมนี่ก็ตัวท็อปนะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับผม นี่นะ นี่แหละที่เด็กๆชอบกินนะครับผมนี่นะ ดีโด้แช่แข็ง เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แม็กต้องแช่ให้อีกนะครับดีโด้ นี่นะแข็งแข็งเนี่ยนะเอาอันนี้เริ่มแข็งแล้วเนี่ย นี่ เด็กชอบมากเลยนะเปิดเป็นว่าเล่นเลยเปิดทั้งวันอ่ะ นี่นะครับผม อ๋อนี่ครับ ลูกชิ้น หมูไก่ก็บางส่วนก็จะมาอยู่ในนี้บ้างนะครับผม นี่นะโอ้โห ของก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับผม นี่นะครับของพวกนี้ต้องเลี้ยงนะครับเย็นนี้ ในค่ำคืนนะครับผมต้องเลี้ยงขนมเค้กก็ยังโหยังสวยอยู่นะครับ นี่เค้กนี่เอามาเยอะนะครับเหลือแค่นี้แหละเนี่ย เค้กเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะครับผมเป็นก้อนนี่นะครับผมขายดีมากนะครับร้านพี่แม็กเนี่ย พวกขนมเค้กเนี่ยนะ นี่เดี๋ยวของพวกนี้ต้องเลี้ยงใหม่หมดเลยเพราะว่า ลูกค้าเขามาจับจองโอ้ ไม่ผ่านไม่ผ่าน นี่ครับเบอร์เกอร์ ก็เหลือแค่นี้นะครับผม โอเคครับผมก็จะแนะนำร้านประมาณนี้นะครับผมนี่ก็เพิ่งไปเอาของมาอีกนะ นี่ครับหน้าร้านพี่แม็กนะครับผม แล้วก็มีนี่ด้วยนะครับ อืม ลืมแนะนำ ลืมจริงๆโทษทีครับผม นี่นี่นี่ เครื่องซักผ้านะครับผม ก็ ตอนนี้ยังทุนน้อยนะครับผม ซื้อซื้อมาได้สองตัวนะครับผม ตัวหมื่นกว่าบาทก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ลูกค้า ลูกค้าก็มาใช้บริการเรื่อยๆนะพอเราเปิดยัน สี่ทุ่มนะนี่ครับผมอันนี้ใกล้เสร็จแล้วถังเนี้ย อันนี้เหลือสิบเจ็ดนาที อ๋อโอเคอันนี้ปั่น ปั่นอีกแป๊บหนึ่งก็น่าจะเสร็จละ เหลือสิบเจ็ด ไอตัวนี้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม แนะนำตัว คือ ทำอะไรได้ นี่นะฮะ ก็พอได้เหมือนกันนะครับผม ตัวหมื่นกว่าบาทสองตัวนี้ก็สามหมื่นกว่านะครับผม อืมโอเคนี่ครับ สินค้าพวกนี้ก็มีครับจริงๆพี่แม็กมีถังสองร้อยลิตรด้วยนะ เอามาได้วันเดียวหมดเกลี้ยงเลย โอเคครับขอบคุณครับผม